อ่ะข้างล่างครับอ้าวแล้วไปไปมาจะได้ป้อมก่อนนี่เนี่ย
เฮ้ยยิง
เอ จี พี ครับแล้วลำสวนเลยครับ YuXiang เอาแล้วได้ด้วยอ้าวแล้วข้างขวาครับชิปชิปดึงมาก็จริงแต่ตัวเองยังจะตายแล้วกระโดดมาโดยเว้ยแล้วลำมาต่อจาก YuXiang ครับนี่คอมโบคอมจอยแล้วข้างหลังโดนมาเหมือนกันแล้วขวาเก็บ
เฮ้ยอ้าว ปั่นอีกแล้ว อ่ะขวา
YuXiang มาได้แต่โดนนะตัวของเสี่ยงจ้านครับแทงหายไปเลย
โอ้กว้าง
ถามว่าหัวใจคืออะไรฮะอัตราการเต้นของหัวใจของแต่ละคนนี่แหละครับและกระโดดโอ้โหนี่ครับเทคโนโลยีกระโดดมาพร้อมกับวัวหมุนนี่ครับพอวัวหมุนก็มานัวต่อโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย หัวหมุน ไม่
อ่า
ไปแล้วอ่า
ไหนริ้วไหนริ้วกำลังจะโดนฮิวอ้าวและไม่โดนแบบนี้ข้างหลังเว้ยปิดแล้วครับอ่า
อ้าวอ้าว อ้าว อ๋อ
YuXiang มาไกลๆแล้ววัวกระโดดมาใส่ก่อนเออชัตเตอร์แล้วใส่มาทุกอย่างครับคอมโบวัวสกัดเก็บพี่เว่ยไปก่อนเลยแล้วดู
โอ้โห โอ้
YuXiang รอจังหวะแล้วรอจังหวะแล้วหาจังหวะเพื่อที่จะคุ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 ไม่คู่ใดนะ
ควง
YuXiang ครับยิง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 คู่ใดบิดมาแล้วครับแต่เขามีแข็งเนี่ยนี่ฮะลำไปเต็มที่ครับขวาครับมาข้างหลังพยายามจะตัดครับตัวของเวนการ์ดครับน่าจะตัดได้แต่ว่า
มาแล้ว แล้ว
YuXiang ครับมาแล้วยิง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 เข้าไปครับไหนริ้วก็ยิงถึงหน้าขวามาแล้วไอ้ตัวของ YuXiang โดดนั่นนี่ลำสวนเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องรอนี่คุณได้บิดตั้งแต่ไฟแรกและตัวเองตายไปแล้วครับตัวของ
อุ้ย นี่ไง
YuXiang ครับในขณะเจอเจอยืนเป็น carry เลยปลูกไฟยิงปลูกไฟยิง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 เข้าไปครับและตอนนี้โจมตีสิ่งก่อสร้างพยายามจะจบบ้านไหนริ้วไปถึงหน้าบ้านเลยครับแต่ตอนนี้คีบหมดเอาแล้วจะเอาคนหรือเอาป้อมเอาตั้งทางนะแล้วยืนนิ่งๆตีบ้านหน่อยไหมน้องตีก่อนบ้านอ่ะเออไม่ตีบ้านด้วยโหใจเหี้ยมโหดอำมหิตไร้จิตมนุษย์จริงๆแล้วแฟดวูฟก็จะได้เกมนี้โอ
ไม่ตีด้วย โอ้โห
้ ยแล้วก็ได้มาจนได้ครับแฟดวูฟโอ้โห